และนี่คือ Tyttebær นะคะ ผลไม้ป่าฤดูร้อนของนอร์เวย์ที่เราไปเก็บจากเกาะในวันนี้นะคะเพื่อนๆ รสชาติก็จะเปรี้ยวๆแต่ไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดนะคะ เปรี้ยวกิน กินแล้วง่ายตาไม่หวาน <laughs> แต่ว่าไม่ได้เปรี้ยวจี๊ด ก็คนนอร์ทก็นิยมนะคะ เอาไปทำเป็นแยมกินกับขนมปัง แล้วก็นิยมคือไปบดนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ละเอียดเหมือนกับแยม คือไปบดแล้วก็เสิร์ฟคู่กับอาหารหลายๆเมนูอาหารของคนนอร์สนะคะ เราก็ไม่สันทัดนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าคือเราก็เคยเห็นนะคะ เพราะว่าเราคือไม่ค่อยจะกินอาหารเอ่อนอร์สเท่าไหร่นะคะ แต่ก็มีบ้างที่เราออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ เราไปร้านอาหารอะไรเงี้ย เวลาเราสั่งก็จะมี Tyttebær นะคะ บดเสิร์ฟคู่ด้วยนะคะอืมสำหรับเรานะคะ ก็เอามากินกับพริกเกลือนะคะ มันน่าจะอร่อยกว่านะ เรามีพริกเกลือด้วยนะคะ แต่ว่า Tyttebær ถาดนี้คุณสามีจะเอาไปทำแยมนะคะ เพราะว่าเขาชอบที่จะกินกับขนมปังนะคะเพื่อนๆเนี่ยเย้ <laughs> เป็นกินเป็นกิจกรรมสนุกๆในวันนี้นะคะ ที่เราไปทำออกเรือไปที่เกาะ